สวัสดีค่ะ
มวยจีน
ไข่เค้กเหรอ
เช็ดไปโอ้ยตาอ่อนเลยตาอ่อนอยู่เลยเนาะ
แกไม่อยู่นะแกไม่อยู่นะ เริ่มแล้วลุงเอ้ย เริ่มจะกลายเป็นเด็กแล้ว
เอ้ยเลิกสิเป็นเด็กหน่อยเจ้าหน้าก็เล่นขี่ของอะไรหน่อยหัน
เป็นแค่ไหว
เจ้าหน้าก็เล่นขี่ของแล้ว
มวยจีนนะครับ
ไป ไปอพยพอยู่กับสวต้องทำใจ
นะ
เขาบอกว่ากลับไปเป็นชาวขาลบคือเขา
แต่ย้ายหลายที่
เอา อย่ามาเอาน้ำลายเอาไปไม่เป็นไร
เอาทางร้านดีกว่าป้าดาเอาสีส้มออก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาบันไดขึ้นเอาก็ได้ของไม่ได้หนัก สองคนกับพ่อหันหันหน้าออกคนเออน่ะคนนึงนี่นี่นี่พี่
ยกแก๊ป รวมแรงรวมใจ
มาพี่ เบาๆก็จะพายกหาฝึกวิธีการเออนั่นแหละโอ้ย
อันนี้อันนี้ช่องใหญ่เลยนะอันนี้ช่องใหญ่ เออช่องใหญ่เดินง่ายหน่อย
มันไม่ได้หนักขนาดนั้นมันพอดี
แล้วก็สี่คนเนาะ
สี่คนมันเกะกะ
ก็ยิ้มมาก็สีมา
อึดอัดด้วย
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เพราะว่าสามีไม่กิน ของใครยังไม่กินนะ
เอาจะซื้อมาใส่แน่เกินบ่
มันเป็นสั่งมาเกินหรอก
ไอ้ปูเอายัง
ของใคร
อันนี้ของป้าดาหนูกินแล้ว
ไปเอาไปแม่ของไผ่ของข่อยไปตั้งมาหัน
แต่ยังไม่ได้กิน
อ๋อจะถามมันเปื่อยไปสักก่อนยังจะกิน
มาแมนเห็ดเวียกก่อน
โอ้ ทำงานซะก่อน ที่จ่าที่ทำงานเบิดซะก่อนในงาน
แป๊บแป๊บแป๊บ
เป็นอะไรไม่ได้
มุมหามุม
ดอกต้นไม้เขาเอา
เป็นมาได้ เป็นเลย
ขาดหล่วงลงไปทำไง
ฮะ อะไรล่วงไป
คนนี่แหละ
ล่วงไปก็ขึ้นมาไง
ก็ถ่ายคลิปช็อต
ล่วงไปก็เดินขึ้นไง
ก็ถ่ายช็อตเด็ด
ไม่ทัน
เดี๋ยวแกสักก้อนไง เฮ้ยน่ะงัดมันก็หักไปแล้วเนาะ เอาไปนี่
ที่เลย
เอา
แกล้งอีกแล้วแกล้งอีกแล้ว
เอาลงมา เอาแป้นนาทีอยู่นี่ล่ะ
แกล้งยาชิ ยาชิโดนแกล้งแล้ว
ไปลงคลิปได้บาดนี้ตี
อืม
เวียได้บาดนี้
แป้นนาทีอยู่นี่ล่ะเอาเอา เอาแป้นนาทีอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยหรอ
สิบนาทีก็ได้ยะ
เอาแปดหันละที
อืม
ก็ต่อเอง
มะม่วงมันอร่อยมากเลย
มันมันเคี้ยวไปเลยนั่นก็อร่อย
มัน มันสุกปากตะกร้อแล้วนะ
อันมะม่วงอันนั้นนะ ตาลั่น เอาไปเลยว่ะ คนเดียว
อายุคนเดียวหนู
ยกเอง
ไม่
ยกเอง
เรายกสี่คนเขายก
บ่แม่น
ย่าทำคลิปย่าทำคลิป
คนเดียวหนึ่งต่อสี่อีกแล้ว
บ่แม่นซุ่มเจ้าเด้หกคนผู้ใด
เออ
เออ เฮ็ดกินบ่
เสียงอะไร
เฮ็ดหยังบัด
เฮ็ดกินต้มไก่
ขอบคุณทุกท่านที่รับ
ผู้ใด
ต้องกิน
ชมคลิปนี้นะ
ต้มไก่
งดข้าวเที่ยงกินผลไม้แทน
ครับสวัสดีครับ
อ๋อมีมีคนเลี้ยงเผาบ่
จ้าป้าสนผัก
โอ้ เอฟซีบ่
แนน ผู้ใหญ่ใจดี
เอฟซีเลี้ยงผักเลี้ยงเข่าบ่
แนนป้าอ้วนบ่ของป้าอ้วนบ่ของเธอนี่แหละเลี้ยงอี
ต้มไก่แซ่บไปผู้ใดครับ
งบของงบงบของป้าอ้วนนี่แหละ
ผู้ใดเฮ็ดต้มไก่แซ่บนะ ไปเฮ็ดเด้อ
เออค่อยไปเอาข้าไปเอามาเฮ้อะมาเอสเฮ้อ
โอ้มันต้มจืดมันเจ้าเนาะ
เออคืออะไร
ค่อยมีต้มค่อยนะค่อยมาเอา
ใครต้มอร่อยอ่ะ
ผู้ผู้ทำอยู่
เออคือ
ค่อยจะห้าไปเอามาเฮ้อะอยู่เฮิรนป้า
อะไรนะเฮ้อ
มัดตะก้อนไหนเสื้อไฟนี่นะ
เอามาให้
เจ้ามัดตะก้อนกันนะ
อันญี่ปุ่นใจดีนะ
บ่ได้นำเด้อ อันนี้เอามาเป็นเงื่อนได้เลย
อยู่ที่นู่นเปล่า อยู่ที่ห้องทำลำโพงเปล่า
ห้องลำโพง
อันนี้เอามาจากเงื่อนได้ปะ
โอเคเดี๋ยวเดินไปดู
เออเอามาเอามา
เอาใส่
เอาไว้ใส่แล้วพอไฟของมัน
ฮะ
พอไฟของมันเหรอ
หัว
เอาใส่แม่งก็ได้พัด ถอนแล้ว
แล้วนี่
ใส่ไปถึง
ตัวที่แกะเลดไปไหนป้าไทยบ้าน
เออ
ข้างบนเด้ค่ะ
นะ
เครื่องก็สิใส่คือกันแหล้ว
ที่มัดลวดเลดของก้อยไปไหนล่ะนึงนะ
อยู่ในกล่องนี่
ไหน
เอามาใส่ในทางนี้
ปัจจุบันเอาไว้ในกล่อง
ดีเออเอา
กองไหน
เนี่ย
เอาเอาก็ น่าหลาย
ตัดออกบนยัง เงาลายกับผ้าออกตัดออกแต่ว่าเอาทั้งหมดมันพอดีนะ
ไปไปเขาเลยเหรอไปตัดคนเดียวเลย
โอ้ ฮะ
ตัดตัวรถ
บตัดแล้วไปเงาเราเหลือกันมันเนี่ยก็ตัดออกแล้วประมาณนั้นละครอบได้นั่นละ
ใส่ใส่เลย
ใส่ที่มันจะวัฒนธรรมมาที่วัฒนธรรม
วัฒนัทเขาได้ผม
นั่นละจะได้แกะออกคนบ่ถนัด
วัฒนัทดอก
มัดบ่ได้ ใส่ถุงมือมัดลวดบ่ได้
ใส่ถุงมือ
ข่อยบ่ถนัด
โอ้
ซอยครีมเจ้านะ เอานอนหรือเอาตั้งอันนี้
เฮ้ย
นี่บอกทำแบบนี้
เล็ก
ธรรมดาก็ตั้งแล้ว
เล็กเส้นนี้ไปเทิงนี่
ก็ตั้ง
เดี๋ยวเราไล่ไปเออไล่ไปไปเทิงตัวนี้ตัวนั้นไปล่าง ภาษาน่ะไปล่างไอ้บ้านไหนเบิ่งมือกันนี่ เออ
เอาไล่นี่ก่อน
ได้เด้
เอาก็เป็นเรื่องเนาะ
แล้วนี่ง่ายๆเดี๋ยว
เป็นอยู่ใต้เนาะจะไปใส่กันนะ
บอกอันปอกว่าเอาตั้งหรือเอานอน
เอาตั้งตั้งตั้ง
เอาเสือว่าตั้งเนาะจะเอาตั้งเลยสินอนมันมีค่าเท่ากันเบิด
ของมันก็เฮ็ดแบบนี้
ตั้งสูงนอนพอดี
ถ้าตั้งมันจะสูงถ้านอนมันก็จะได้พื้นที่ไง
นั่นแหละ
เวลาเราไอ เวลาเขาก่อบล็อกมันก็บ่ตก
อืมเอาขึ้นมาขึ้นมาเล็ก ขึ้นมาเล็กใส่
แนวตั้ง
เออถ้าเอาแนวตั้งมันก็แข็ง เพราะว่ามันเป็นสันเด้มันก็เราตั้งเหล็กนั่นแหละนั่นแหละมันเหล็กกล่อง
มันก็มีแบบชัดเจน
อืม
เอาเงินมาเกาะ
นะ เดี๋ยว อืมมันบ่เข้าตรงนี้
มันเลยพัดเลยนะยึดได้เลย
บ่เข้าแล้ว
น่าที่ไล่สดมันเฮาเนาะบ่มีผู้ใด ไปยุ่งกับโทรศัพท์เนาะสิป้าอยู่หั่นน่ะเนาะ
เออพากันเฮ็ดยาก
แม่ ไหล
เอาดึงที่ละแบบนี้
เออ
แน่
คิดประเด็น
มันจะแล่นไปแล่นมาเนี่ยล่ะ
โอ้อะไรมันจะสู้เรามนุษย์
มัดโลดต้องมัดตัวเทิงก่อน
มันเลยนะ
เออมัดถ้า
อุ้ย
กะมาก่อนกะด้วย
มัดตัวเทิงไว้ก่อน
ฮะ
กะ
มัดตัวเทิงเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูเล็กเด้อดูเล็กเออก่อนเด้อ
รัดเล็กให้ก่อน
กะก่อนเด้อกะ
ขยับปอกไปขยับปอกให้มัน
กะก่อน
เดี๋ยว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 
ได้เท่าๆกันครับระยะห่างมันเท่าๆกัน
มาหัดเล็กให้ก่อน
อย่าไปภาษาปลาว่าพิษ
ไม่ไม่นี่ภาษากะดูภาษาดูอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย
อย่าป้าดึงเล็ก
เฮ้ย
ให้เรียบร้อยก่อน
ขยับไปมันได้เท่าๆกันไปขยับไปจ้าขยับไปจ้า
มือช่วยเลยจับมือลุงช่วยเลย
อืม
อึ๊บ อึ๊บ อ๋อ ได้แล้ว
เอาตัว
ตัวนี้เด้อ ตัวของภาษา
ดินนะนะเพราะมันลงลงลายเนี่ยมันไม่ได้ขวดดิน
มันไหลไหลไหลลง
บ่เดินไป
ไหลลงไหลลงไปขวดออก ดินอยู่วะ
แล้วมัดท่าแล้วไปควบกินดอก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะ
หิน